สวัสดีตอนเช้าค่ะ ที่บ้านท้องโตนด อำเภอสวี จังหวัดชุมพรนะคะ ทะเลหน้าหนาวหมอกลงหน่อยๆค่ะ มีหมอกจางๆ แต่กล้องจับไม่ค่อยจะได้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวง่ายบายใจนะคะ ก่อนไปชมคลิปพี่เพนฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้พี่เพนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ เห็นหมอกไหมคะ หมอกบังจนแทบจะไม่เห็นเกาะ ทะเลแต่ละฤดูก็ต่างกัน ตอนนี้คือคลื่นซัดหอยขึ้นมาอยู่บน บนตลิ่งหมดแล้ว บนทรายก็แทบจะไม่มีหอย ใจกว้างเหมือนทะเลดี แต่เคยได้ยินไหมคะ คืบก็ทะเล ศอกก็ทะเล กว้างเกินก็ไม่ดี ครอบครัวก็อาจจะเดือดร้อนได้ บางคนก็บอกว่า เค็มเหมือนน้ำทะเลเลย ไม่ดีขี้เหนียวใจ ใจเค็มใจดำ แต่ถ้าน้ำทะเลไม่เค็ม กุ้งหอยปูปลาจะอยู่ได้ไหมเนาะ ก็ไม่ได้อีก เราก็ไม่มีกุ้งหอยปูปลากินอีกเนาะ สรุป มันอยู่ที่มุมมองของ คน อยู่ที่โอกาส อยู่ที่จังหวะ มันมีทั้งดีและไม่ดีอยู่ในตัวทั้งนั้น ไม่ว่าอะไร หรือว่าทุกคนคิดว่ายังไงคะ มาทริปนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ไปเที่ยวที่ไหนกันหรือเปล่า มีแผน สังคายนาบ้านเยอะเลยค่ะ ทะเลฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะ หน้าหนาวไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยว ตอนนี้ก็ยังพอออกเรือหาปลาได้ แต่ประมาณ ธันวามกรา หรืออาจจะปลายเดือนนี้นะคะ ก็จะมีลมเขาเรียกว่าลมว่าว ก็คือ ชาวประมงก็แทบจะออกหาปลาไม่ได้อะ คลื่นสูง ลมแรง น้ำแห้งก็คงจะไม่มีอ่ะ นี่ นี่พี่เพนว่าน้ำสูงสุดนะ ก็คือถึง ถึงตลิ่งเลยค่ะ ถึงหินข้างบนเลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือน้ำลง น้ำลงก็คือแค่นี้อะ กับที่พี่เพนมาเดือนที่แล้ว หรือว่าเดือนกันยา เดือนตุลา เดือนสิงหา น้ำแห้งก็คือแบบ แห้งจากสันดอนไปจนเกือบถึงเกาะอะค่ะ เนี่ย ทะเลแต่ละฤดูก็ต่างกัน แต่ถ้าเป็นฝั่ง ฝั่งอันดามันนี่ ฤดูท่องเที่ยวของเขาก็คือช่วงนี้นะคะ แต่ช่วงที่เขาปิดเกาะรู้สึกจะเป็นเมษา เมษาเขากลับมีคลื่นลม เนี่ย แค่ทะเลแต่ละที่แต่ละฝั่งคนละฝั่งกันก็ไม่เหมือนกันแล้ว เดี๋ยวดูคลื่นดูคลื่น หอยปีกนางฟ้าค่ะ ถ้าเป็นทางกระบี่เขาจะเรียกว่าหอยชักตีน เนี่ย จริงๆแล้วคือหอยปีกนางฟ้า สวยไหมคะ มีปีก อืม เหลือแต่เปลือกแล้ว หอยปีกนางฟ้า มอง สิมองทะเล เห็นลม คลื่นเฮจูบหิน บางครั้งมันบ้าบิน กระแทกหินดัง คลื่นคลื่น ทะเล ไม่เคยหลับไหล ใครตอบได้ไหม ไฉนจึงตื่น บางครั้งมันสะอื้น ทะเลมันตื่น อยู่รำไป ทะเลหัวใจของเรา แฝงเอา รักแอบซ่อนไว้ ดูสิเป็นไปได้ ตื่นใจเหมือนดัง ทะเลครวญ ยาม หลับไหลชั่วคืน ก็ถูกคืนฝัน ปลุกฉันรันจวน ใย รักจึงเร่รวน มิเคยจะหลับ เหมือนกับทะเล พี่เพนมารอบที่แล้ว หอยจะอยู่เป็น เป็นค่อยๆลาดขึ้นไปนะคะ แต่รอบนี้คือโดนคลื่นซัดขึ้นไป คือเป็นสันเลยค่ะ เนี่ย ก็คือคลื่นซัดขึ้นมาจนเป็นสันเลย เนี่ย มีน้ำจากบนหาดไหลลงทะเลค่ะ มันเหมือนด้านบนมีตาน้ำ แต่ว่า จริงๆด้านบนมันจะเป็นลำห้วยค่ะ แต่ว่า คือคลื่นอะซัดหอยซัดดิน จนไปปิดลำห้วยหมด แต่น้ำก็ยัง ซึมมาตามดินนะคะ แล้วก็ไหลเป็นทางเนี่ยลงสู่ทะเล ถ้าช่วง ที่คลื่นแรงๆจริงๆ ช่วงลมว่าวจริงๆนะคะ ก็บางทีคลื่นก็ซัดจนห้วยแตกอะค่ะ เปิดห้วยทะลวง น้ำในในสวนในป่าออกมาที่ทะเล แต่ถ้าฤดูร้อนคือน้ำในสวนก็คือไม่มีเลย พระอาทิตย์ไม่ขึ้นเลยค่ะวันนี้ พระอาทิตย์ขึ้นแต่เมฆหนามากมองไม่เห็น เมฆด้วยหมอกด้วย ไม่เห็นเลย วันฟ้าใส วันฟ้ามน ก็เหมือนกับเรานี่แหละ ไม่มีใครสุขทุกวัน แล้วก็ไม่มีใครทุกข์ทุกวัน มีสุขมีทุกข์คะเคล้ากันไป พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ ทริปสั้นๆ ริมทะเลค่ะวันนี้